เอาละครับ สวัสดีครับ ผม Timethai นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมา show friend เจ้าพิกกี้แล้วก็มิบบี้นะครับใน Me-O Show Friends ครับผม ปกติเนี่ยผมกับพิกกี้ก็จะมาออกกำลังกายอย่างนี้เป็นประจำ ส่วนกิจวัตรประจำวันของเราที่ทำกันบ่อยๆเลยสำหรับพิกกี้แล้วก็มิบบี้นะครับก็คือแต่งตัวครับผม Let's go นี่ก็คือมุมประจำในตำนานของผมกับน้อนๆนะฮะ คือเป็นมุมที่ผมชอบมาแต่งตัวถ่ายคลิปลงโซเชียลนะครับ เพราะว่าเนี่ยเรามีเสื้อผ้ากันเยอะมาก ก็เลยชอบมาแต่งตัวถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้เนาะใช่ไหมแม่พิกกี้ เอาละครับน้อนๆร้องแบบนี้นะครับ แสดงว่าถึงเวลาอาหารของเขาแล้วครับผม สำหรับเรื่องอาหารเนี่ยถ้าถามว่าผมเลือกยังไงผมก็ต้องเลือก Me-O อยู่แล้วครับสำหรับสโลแกนที่ว่ามีแมวต้องมีโอครับแต่สำหรับผมเนี่ยมีพิกกี้มีมิบบี้ต้องมีโอครับผมการเลือกอาหารของผมเนี่ยผมเลี้ยงแมวสองตัวมีทั้งมิบบี้เนี่ยที่โตแล้วแล้วก็มีพิกกี้ที่ยังเด็กอยู่นะครับแต่ว่ามีโอนะครับเขามีการแบ่งช่วงอายุของแมวนะครับอย่างเช่นพิกกี้เนี่ยที่เป็นแมวเด็กนะครับคือก็ต้องใช้ Me-O Kitten ครับเพราะว่าจะได้โปรตีนจากนมแล้วก็ปลาทะเลนะครับรวมถึงทอรีนวิตามินซีโอเมก้าสามและหกแล้วก็สารอาหารอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ และสำหรับมิบบี้นะครับผมก็ให้เป็นอาหารแมวโตครับเพราะว่ามันมีระบุไว้ด้วยว่ามี low sodium นะครับ นี่ครับผม ผมก็เป็นคนที่ซีเรียสเรื่องอาหารแล้วก็คิดเยอะกับมันมากๆนะครับสำหรับน้องแมวเนี่ยการที่มีโซเดียมเยอะเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพของน้องแมวเนี่ยไม่ดีนะครับเคยชิมอาหารแมวมาก่อนนะฮะรู้สึกว่ามันจืดๆแล้วก็มันๆนะครับแต่ผมก็อยากจะบอกให้รู้ว่าแค่กลิ่นเนี่ยมันไม่สามารถตอบได้เลยว่าอาหารเนี่ยจะเค็มหรือมีโซเดียมเยอะหรือเปล่าและเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าแมวเนี่ยเขาเลือกอาหารจากกลิ่นที่มันต้องมีความเป็นเนื้อสัตว์เราก็เลยต้องทำกลิ่นที่น้องแมวชอบนะครับสำหรับคนรักแมวอย่างผมเนี่ยก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาครับผม หลังจากที่ดูแมวกินมาเยอะแล้วนะครับมาดูผมกินบ้างดีกว่าครับผมสำหรับมื้อเช้าของผมผมจะกินเป็นสเต็กครับเพราะว่ามันง่ายนะครับมื้อกลางวันผมจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวส่วนมื้อเย็นเนี่ยผมจะเลี่ยงแป้งเพราะว่ามันย่อยยากมันจะอ้วนครับผม
อุ๊ย น่าสนใจ
แต่ผมจะไม่ให้กินอาหารคนนะครับเพราะว่าพิกกี้ต้องมีโอเท่านั้นครับผม ถ้าเป็นอาหารแมวเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยผมให้น้องๆกินเป็นอาหารเม็ดครับเพราะว่าจัดเก็บทำความสะอาดสะดวกครับส่วนมื้อเย็นเนี่ยผมจะให้เป็นอาหารเปียกครับเพราะว่ามันมีปริมาณน้ำในอาหารเยอะช่วงเย็นเนี่ยน้องเขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนอนครับกลัวน้ำไม่พอนะฮะ สำหรับน้องๆบ้านไหนเนี่ยที่แข็งแรงดีอยู่แล้วนะครับอาหารสองมื้อต่อวันก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนระหว่างวันเนี่ยเราก็จะให้ Me-O Creamy Treats นะครับหรือว่าขนมแมวเลียนั่นเองอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ครับผม
ถูกใจ
ทีนี้ครับเรื่องน้ำเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมให้ความสำคัญนะครับคือผมจะวางน้ำไว้หลาย ๆ จุดตามบ้านนะครับคือจุดที่เขานอนจุดที่เขาทำกิจกรรมนะครับและที่สำคัญคือต้องวางห่างจากกระบะทรายด้วยเพราะว่าน้องแมวเนี่ยเขาเรื่องเยอะนะครับคือเขาจะไม่ชอบให้กลิ่นมาปะปนกันครับผมต่อจากเรื่องน้ำนะครับก็เป็นเรื่องกระบะทรายครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยง่าย ๆ เลยคือผมจะวางกระบะทรายไว้ตามจุดต่าง ๆ อย่างเช่น ข้างล่างอันนึงแล้วก็ข้างบนอันนึงนะครับเพราะว่าบางทีแมวเขาอ้วนนะครับเขาเดินขึ้นไปแล้วเขาหอบนะฮะเขาขี้เกียจก็เลยวางไว้แยกกันนะครับแล้วก็ทำความสะอาดก็ง่ายๆนะครับเขาทำธุระเนี่ยตอนเช้าหรือตอนเย็นแล้วก็มาเก็บส่วนหลักการที่ผมเลือกทรายเนี่ยผมจะเลือกจากการที่ไม่มีกลิ่นจับตัวเป็นก้อนและก็ไม่มีฝุ่นครับเพราะบางทีอยู่ในบ้านเนี่ยฝุ่นมันอาจจะตีขึ้นมาได้ ตั้งแต่ผมเลี้ยงเข้ามาเนี่ยผมไม่เคยเห็นว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะครับเพราะว่าเขาคือ best friend ของผมนอกจากพิกกี้แล้วก็มิบบี้ที่เป็น best friend ของผมแล้วเนี่ยผมมีมีโอครับที่เป็น friend ของผม Timethai เลือกมีโอเหมือนมีโปรเรื่องอาหารแมวคอยดูแลครับใช่พิกกี้ นี่เออ